สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีนะครับ อีกคือเก่าเหมือนเดิมครับสวนหลังบ้านของแม่นะครับ ต้นมะเขือ ตะข่าตะไคร้แม่ปลูกไว้นะครับมื้อนี้ตำบักถั่ว ตำบักถั่วแหล่นะครับ นี่ครับ มื้อนั้นกินกับแม่แล้วมื้อนี้กินกับเมียนะครับ ตำบักถั่ว หนังไก่ทอดนะครับ กินเฮ็ดเองขายเองนะครับ ผม แล้วก็ ไข่ต้มปูนะครับ กินเพื่อให้สังขารมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอ่ะบ่เว้าหลายยายหาพี่น้องมาตำบักถั่วแซ่บๆนำกันครับ แซ่บบ่อ้วน
แซ่บ
ก็ตักเขามา อืม หมูบินตามก็เริ่มบินแล้วบัดนี้ มีหอยหอย หอยซื้อมาว่าจะใส่ลาบเท่า ลักของแม่มาหน่อยนึง อืม แซ่บขนาด ผักกูดลวกพี่น้องผักกูดลวกครับ นี่ครับ ผักขั้นจองเบิดหมู่บ้านแม่กินเบิดแล้วนะครับผักขั้นจอง อืม แซ่บๆน้ำกันพี่น้องทางบ้านนะครับ สวนที่แม่ปลูกไว้ นี่ไก่ต้มปูครับ นี่ก็ตำหมักตัวแซ่บๆ มันนี่ตำบ่เผ็ด เพราะว่าเมียกินน้ำก็เลยตำบ่เผ็ดนะครับผม มื้อนี้แม่บ่ได้มานั่งกินน้ำนะครับตำบักตัว เราเฮ็ดของเราอยู่ แม่ที่เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ อืมบักตัวยุงเนี่ย บักตัวยุง โอ้เอาสอนตัวได้บ่ คนเหนือหาหยังพี่น้อง มักกินจะตำบักตัวตำบักหุ่ง เลี้ยงง่ายขนาดครับเมียผม คนเหนือแต่แต่เจ้า ใครบอกภาษาบอกคำว่าแซ่บภาษาเหนือดู
ลำแต่แต่เจ้า
รู้แต่ลงนาตายไม่บอกว่ายิ้มเนาะ
ลำแต่แต่เลยเจ้า อืมลำขนาด
แซ่บ หอยหอยหอย หอย
เอาเลย เอากินเลย
ตำบักหุ่งถาดหนึ่งพี่น้องเอ้ยผักเต็มถาดครับ แซ่บ ครับคุณยาย ยังไม่ได้กินเลยครับคุณยายพอดีผมทำคลิป ตำบักถั่วก่อน <laughs> คุณยายคุณยายถามบ้านเอิญนะครับ ว่าห่อบกแต่บ่มื้อเช้าเพิ่นผมซื้อห่อหมกได้นะครับแต่ว่าท่านได้กินดอก อืมแซ่บขนาด หอยหอย กินหอยแรงดีกินแรงน้อย แม่แตงแม่แตง นั่งนั่งนั่ง มาเมื่อกี้นะ มือนี้บริโซ่ปลาแดกเด้อพี่น้อง ปลาแดกนิ้วสายดันนะครับ แซ่บบักคัก ปลาแดกแซ่บบักคัก ร้านบ้านนอกนะครับนิ้วสายดัน โอ้แซ่บปลาลำปลาเรือพี่น้อง ภาษาเหนือก็สิว่าล่ำกันนาเจ้า ภาษาอีสาน แซ่บเป็นตะนาย สุดยอดเลย พ่อแม่ปลูกไว้บ่ได้กินง่ายเลยอ้วน ออกทีละสามฝัก <laughs> ย่ำมันเช้ามาเบิ่งมีสามฝักย่ำมื้อแลงกลับมาเสียเสยเนาะ อ่าพี่น้องแซ่บๆน้ำกันนะครับคำใหญ่ๆกันนะ กินกับบักหอยนี่ อู้หยิบบ่ได้ไป อืม นะครับ ที่ผมก็สิประมาณนี้แหละครับ กินกับแม่แน่กินกับเมียแน่กินกับน้องแน่กินผู้เดียวแน่นะครับก็จะกินกับบักทุงแน่นะครับผม อืม แล้วแต่โอกาสนะครับแต่แต่นักการพี่น้องบรรยากาศกลางบ้าน บ่ต้องไปหาบรรยากาศอยู่ไสครับเพราะว่ายังบ่ค่อยมีเวลาครับถ้ามีเวลามื้อใด ผมสิออกไป หาบรรยากาศดีๆมาให้พี่น้องเบิ่งครับ อืมแซ่บๆ ไข่มันไม่ได้แช่เกลือ มันก็เลยแกะง่าย มันแช่เกลือมันจะแกะง่ายกันเลย ทางบ้านก็จะมี หมอลำไฟยิ่งขึ้นแล้วนะครับ ร้านข้างบ้านนะครับหมอลำไฟยิ่ง แก้วหยังบุญนี่ คลิปอาจจะมีเสียงเล็กน้อยเสียงรถแล่นเสียงหมาเห่าแน่นะครับพี่น้อง เอาแบบ สไตล์ลูกทุ่งเลยนะครับ หออ้วนหอคือแม่ทำยังไงวะ โอ้ ตาปากกว้าง เกี่ยวมันลงคอ หนังไก่ทอดนะครับแซ่บสั่งได้นะครับใครอยากสั่งนะครับร้อยห้าสิบบาท ครึ่งกิโลนะครับ ขายเองกินเองแซ่บเองนักเลงพ่อ คุณแล้ว บำรุงไข่ เฮ็ดหนาปิ้นดู <laughs> เอาละครับพี่น้อง ใครคำนี้คำสุดท้ายผมนะครับคำใหญ่ๆเลยนะครับ ก่อนจากลาผ้าจากนะครับ ขนาดตำบ่เผ็ดนะครับกับเผ็ดคือเก่าของพริกก็ได้ อันกินแล้วบ่เผ็ดไปหาหมอนะครับ ครับผมพี่น้อง กสำหรับคลิปนี้นะครับตำบักทั่วแหล่นะครับตำบักทั่วธรรมชาติป่านเฮ้านะครับ อันมากคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยพี่น้องนะครับกด ซับสไครบ์ นะครับอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากน้องนิวสายดันอีดีคนอีสานนะครับอาจจะมีเสียงหมาเห่าในจักหน่อยนะครับสำหรับคลิปมื้อนี้นะครับก็เพียงแค่นี้สวัสดีครับพี่น้องเป๊ะครับเป๊ะ เดี๋ยวทำเสร็จ อืม <laughs> เดี๋ยวเลยครับพี่น้อง สั่งซื้อในเพจต่างๆนะครับ สั่งเลยพี่น้อง สั่งเลย สั่ง สั่งเลย สั่งเลยแจ๋ว